รัฐบาลนะคะเร่งจัดสรรทุนเสมอภาครอบแรกค่ะให้กับนักเรียนยากจนพิเศษ 800,000 คน ระหว่างวันที่ 21-24 กรกฎาคมนี้ เพื่อลดความเสี่ยงการหลุดจากระบบ นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้เดินหน้านโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเตรียมจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษอย่างมีเงื่อนไขหรือที่เรียกว่าทุนเสมอภาคให้กับนักเรียนยากจนพิเศษกลุ่มที่ได้รับทุนต่อเนื่องรอบที่ 1 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 21-24 กรกฎาคม 2568 นี้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในสถานศึกษากว่า 30,000 แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุม 6 สังกัดหลักได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีนักเรียนที่ได้รับทุนประมาณ 800,000 คน คิดเป็นเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 1,536 ล้านบาท ซึ่งก็เป็นเงินที่รัฐบาลนะคะจัดสรรผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในแต่ละปี เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐาน การให้ทุนนักเรียนกลุ่มใหม่ครูประจำชั้นจะเยี่ยมบ้านแล้วก็บันทึกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ ผู้ผ่านเกณฑ์นะคะก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามระดับความยากจนและระดับชั้นเรียนประกาศผล 21 สิงหาคม 2568 โดยต้องมีอัตราการมาเรียนไม่น้อยกว่า 85% ซึ่งผลการดำเนินการปี 2567 มีนักเรียนยากจนพิเศษกว่า 1.34 ล้านคนที่ได้รับทุน และมีอัตราคงอยู่ในระดับการศึกษาสูงถึง 97.88% กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพร้อมเดินหน้าพัฒนา OBAC Care คัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะเริ่มนำร่องใน 29 เขตพื้นที่ 1,136 โรงเรียน ครอบคลุมนักเรียนกว่า 280,000 คน เตรียมที่จะขยายทั่วประเทศในปีการศึกษา 2568 นี้ค่ะ